ข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์วันนี้รับประกันสูงสุดถึง 4 ปีหรือ 40,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์สบายใจได้ครับ สวัสดีครับ พบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ วันนี้ผมมีซีรีส์ 3 คันหนึ่งนะครับ 320D GT M Sport ผมบอกก่อนคันนี้เลขไมล์ 80,000 นะครับผม เจ้าของมือเดียวป้ายแดงซื้อสดจากศูนย์ BSI เหลือเป็นปี และที่พิเศษกว่านั้นครับ เจ้าของเดิมซื้อรถมาแล้วทำการ wrap นะครับผมเป็นฟิล์มใสรอบคัน เฉพาะค่า wrap เป็นแสนนะผมบอกก่อนเลยนะ นี่ยังอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รถที่เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผม สภาพของฟิล์มก็ผมบอกตามตรง ตามขอบก็มีร่องรอยบ้างนะครับผมก็ตามอายุพอรถเป็นปี 2019 นะครับผมรถผ่านมา 3 ปีกว่าๆนะครับผมฟิล์มก็ต้องมีอาการให้เห็นบ้างเล็กน้อย แต่สีข้างในเดิม ถ้าคุณลูกค้าอยากเอาออก และให้เราขัดสีให้ยินดีนะ แต่เป็นผมนะ ผมจะติดไว้เหมือนเดิมนะครับผม รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น BMW 320D Gran Turismo M Sport ปี 2019 ครับ เลขไมล์ 80,000 ส่วนราคานะครับผมประหยัดไปเยอะเลย วิสารออโต้คาร์นำมาขายในราคาเพียงแค่ 1,639,000 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีแค่ไหน ผมบอกก่อนเลยว่าเป็นผู้หญิงด้วยเจ้าของเดิมนะ เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันว่าภายในรถจะสวยกริบแค่ไหน และคันนี้สมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
เรามาเริ่มต้นดูรถคันนี้กันเลยนะครับผม ไฟหน้าคันนี้จะเป็น BMW Adaptive LED นะครับผม ซึ่งมันจะเลี้ยวนะครับตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็สูงต่ำโดยอัตโนมัติด้วยนะครับผม กระจังหน้าก็เป็นสไตล์ BM นะ คุณจะเห็นนะร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับของฟิล์มตรงนี้นะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกติดมาตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับผม ฟิล์มก็ 3 ปีกว่าแล้วก็ฟิล์มก็มีอายุเนาะตามขอบก็ต้องมีร่องรอยให้เห็นบ้างนะครับผม แต่สามารถลอกออกและขัดสีให้กริบได้นะครับผม แต่เป็นผมผมจะติดไว้เหมือนเดิมนะครับ ถัดมานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะ คันนี้จะให้เซ็นเซอร์กะระยะทั้งหน้าและหลังมานะครับผม ไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นกัน เปิดห้องเครื่องดูดีกว่า เขาจะมีโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม 2,000 ซีซีให้กำลังสูงถึง 190 แรงม้านะครับผม อัตราบริโภคน้ำมันผมบอกอย่างนี้ โรงงานเคลมมาว่าได้ 23 โลลิตรนะครับผม แต่ในความเป็นจริงถ้าใช้ทุกวันนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 16 17 18 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะครับผม แต่สำหรับผมผมก็คิดว่าเท่านี้ก็คือประหยัดมากๆแล้วนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆ เดินนิ่งๆ สตาร์ทไว้ตลอดนะครับผม มาดูกันโครงสร้างน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขันไขนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ นี่ดูฉนวนกั้นความร้อนสภาพสวยงามมากๆครับ เพราะไมล์มันหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ดูนี่นะครับ เนี่ยมันจะมีร่องรอยของการแปะฟิล์มนะเข้ามาที่ข้างในนี้เลยนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าซื้อป้ายแดงแล้วเขาแปะฟิล์มเลยนะ wrap รอบคันนะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รถคันนี้ไปก็จะได้รถที่สภาพสีเดิมๆนั่นเอง ด้านหน้าตัวคานนะครับจะมีตัวเลขนะครับ32นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม31นะครับผมยังอยู่ครบๆนะบ่งบอกว่าไม่เคยชน นี่ด้านข้างด้วย หมายเลขตัวถังรถนะครับ serial คมๆนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ label นะครับผม ยังอยู่นะ part number ยังอยู่เดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวน็อตคุณสังเกตนะครับผม สีมันจะตรงกัน บ่งบอกว่าไม่เคยถูกไขเพราะไม่มีรอยประแจ และน็อตสียังตรงแต้มสีจากโรงงาน ไม่เคยแกะนะครับคันหน้านะครับผม ผมบอกแล้วสวยเดิม 100% นะคันนี้นะ ถัดมาดูต่อที่ตัวล้อนะครับ ล้อคันนี้นะครับผมจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ 19 นะครับ จะเป็น double spoke นะครับผม ขนาดยางด้านหน้าจะเป็น 245 ด้านหลังจะเป็น 255 ด้านหลังจะกว้างกว่าครับ ก็เพื่อการขับขี่ที่ดีนั่นเองนะครับผม ถัดมานี่คือกุญแจรีโมทนะครับ ทีนี้นะครับด้ามจับประตูของเขาจะเป็น keyless นะครับผม ซึ่งสามารถปลดล็อกนะครับที่ด้ามจับประตูได้นะครับ นี่นะครับ และความวิเศษคือปกติรถที่สตาร์ทอยู่ จะล็อกไม่ได้ใช่ไหมครับ หลาย ๆ ค่ายนะเดี๋ยวผมล็อกให้ดู นี่นะครับ กุญแจอยู่นี่นะ น้องมานี่หน่อย ช่วยเปิดประตูรถแบบไม่มีกุญแจหน่อยเปิดได้ไหม ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อดี และถ้าผมมาถึงรถ ผมแค่เอามือไปจับด้ามจับประตูนะครับ เปิดออกได้ เห็นไหมครับ ความวิเศษของเขามีเห็นไหมครับ และนี่ครับคือกระจกของเขาจะเป็นแบบ frameless ก็คือไม่มีขอบนะครับ และถ้าเราปิดลงไปมันก็จะ ดันขึ้นมาให้เต็มนะครับผม นี่ก็คือระบบ frameless นะของ BMW นะครับ ซึ่งมันก็หล่อมันก็เท่ดีนะครับผม กระจกมองข้างนะเป็นปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ โอเคเลยนะ ถัดมาเราไปดูต่อทางด้านท้ายรถครับ ทางด้านหลังมันดูดีนะครับผม เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะเจ้าคันนี้นะ คือคันนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถกดเปิดด้วยรีโมทได้นะครับผม แล้วก็เปิดที่ฝาท้ายได้เลยนะครับผม นี่ครับโลโก้ 320D ไฟท้ายขนาดใหญ่ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะ และก็มีกล้องมองหลังให้มาเปิดฝาท้ายกันครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาเลย ด้านหลังก็พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็นี่มีแผ่นบังมาให้ด้วย เดี๋ยวผมถอดก่อนนะ ที่ผมถอดเพราะว่าอย่างนี้ครับ ผมอยากให้ดูนี่คุณดูนะ เบาะแถว2นะครับ สามารถพับได้ พับง่ายด้วย คุณมาดูนี่ มันจะมีตัวดึงด้านข้างตรงนี้ แค่ผมดึงนะ นี่เห็นไหมและอีกฝั่งครับ แบนราบเลยเวลาท่องเที่ยวจะทำเป็นรถแคมปิ้งสามารถทำได้เช่นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ใส่คืนลงไปก่อน มาแล้วก็เปิดด้านใต้ดูครับ สภาพพรมสวยมากๆนะครับผมแล้วก็เปิดขึ้นมาอีกนะครับ นี่นะครับมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ แล้วไอ้แผ่นเนี้ย เห็นไหมผมไม่ต้องจับมันมีโช้คมาให้นะครับผมเป็นไงพรีเมียมไหม นี่มันซีรีส์3จริงเหรอดูดิมันเหมือนรถวากอน5ประตูไหมแบบที่แบบพับเบาะได้แล้วก็วางของเยอะๆเอาจักรยานขึ้นขนของพ่อค้าแม่ค้านะครับขนของไปขายสามารถนำไปใช้ได้เลยสบายๆนะครับด้านข้างนะครับก็เปิดขึ้นมานะครับก็จะมีชุด First Aid นะครับ เป็นภาษาเยอรมันนะครับผม แล้วก็ภาษาอะไรไม่รู้นะครับซึ่งผมอ่านไม่ออกนะครับผมยังอยู่นะครับ ก็ สุดยอดนะเจ้า 320D คันนี้นะ ปิดฝาท้ายหน่อยถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถแล้วไปทดลองขับกันครับตามผมมาครับ มาเริ่มต้นดูภายในของเจ้า BMW คันนี้กันครับที่ผมบอกว่ามันเป็นซีรีส์3จริงหรือเปล่าเพราะว่าทำไม มันกว้างเกินไปหรือเปล่า ดู headroom เป็นซีรีส์3ที่เพดาน headroom ผมเหลือเกิน1กำปั้นนะครับผมแล้วก็การนั่งเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันแคบเลยเพราะผมเคยนั่งซีรีส์3นะครับผมรู้สึกว่ามันจะกระทัดรัดสปอร์ตพูดง่ายๆนะพื้นที่มันจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับแต่คันนี้ผมค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับผมมาเริ่มต้นดูสภาพกันคอนโซลนะครับจะเป็น soft นะครับผมมีเดิน stitching มาให้นะครับการตกแต่ง dashboard เนี่ยต้องบอกนะมันลงตัวดีนะครับไม่ได้หวือหวามากนะครับผมแต่ดูดีเขาเรียกว่าน้อยแต่มากนะครับ เกหน้ารถครับ มีระบบ soft ด้วย นี่นะครับผมโอเคมาดูกันต่อนะครับเบาะหนังจะเป็นเบาะหนังดาโกต้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory มาให้ด้วยแล้วก็มีปุ่มนะครับไว้ดันปีกด้านข้างนะครับว่าให้มันมารัดกับตัวเรานะเวลาขับแบบอยากขับเร็วนะตัวเราจะได้ไม่ดิ้นนะครับผมก็ช่วยได้เยอะนะครับผมแล้วเบาะหนังสภาพสวยงามมากๆอย่างที่รู้กันหนังดาโกต้าพูดตรงๆก็คือหนังวัวหนังควายนั่นเองนะครับผมมันมีความแข็งแรงทนทานผมบอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวๆและเจ้าของเก่าคันนี้เป็นผู้หญิงนะครับดูสภาพเบาะ สวยงามมากๆแล้วผมสังเกตนะ ตามปีกเบาะไม่มีร่องรอยของครีมนะครับปกติเบาะหนังเราจะเห็นสีมันจะด่างๆนะครับเนื่องจากว่าครีมเนี่ยไปโดนนะครับอันเนี้ยไม่มีนะครับสภาพถือว่าสวยงามกริบเลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนัง Nappa นะครับซึ่งก็มีความทนทานนะครับผมหนังดาโกต้ากับ Nappa เนี่ยก็ต้องบอกว่าทนทานทั้งคู่นะแต่ Nappa เนี่ยเวลาที่มาอยู่บนพวงมาลัยมันจะดูแบบดูลื่นดูเงากว่านะครับผมทนทานนะอันนี้สบายใจได้พวงมาลัยเป็น3ก้านทรงสปอร์ต M นะครับผมแล้วก็นี่นะครับทางด้านหลังพวงมาลัยจะมี paddle shift ด้วยไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมทางด้านขวาจะเป็นปัดน้ำฝนซึ่งคันนี้มี lane sensor ปัดน้ำฝน auto ให้ด้วยครับ นี่ครับพวงมาลัยทางด้านซ้ายจะเป็น Cruise Control นะครับผมแล้วก็จำกัดความเร็วนะครับทางด้านขวาเป็นปุ่มสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายนั่นเองนะครับไฟหน้าคันนี้มีระบบออโต้มาให้ครับแล้วก็กระจกนะครับเป็นออโต้แน่นอนอยู่แล้วทุกบานนะครับ เป็น frameless นะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับแล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงออโต้นะให้มา และก็กล้องหน้ารถมีมาพร้อมเลยครับด้านบนก็จะเป็นปุ่มไฟนะครับปุ่มปิดแอร์แบ็กแล้วก็นี่ครับปุ่ม SOS นะครับอย่ากดเล่นนะ มาดูกันที่ตรงกลางครับตรงกลางจะเป็นหน้าจอ Pop Up นะ 8.8 นิ้วนะครับผมอันนี้ก็สามารถควบคุมด้วย iDrive บริเวณตรงกลางนี้ได้นะครับผมเป็นแบบ Touch ด้วยนะครับผม ตรงนี้เป็นช่องแอร์นะด้านหน้ามีช่องแอร์4ช่องครับตรงนี้ก็เป็นเหมือน shortcut คีย์ลัดป่ะสมมติเข้าโหมดอ่ะ FM นะ1 2 3 4 5 คุณ memory ไว้ว่าอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนโหมดก็ shortcut นะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่จริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับจริงๆเราแทบจะใช้อยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับผม แอร์ครับเป็นระบบออโต้เป็น Dual Zone ด้วยก็คืออะไรแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะแบ่งครึ่งกัน สมมติฝั่งนี้อยากได้25องศาฝั่งนี้อยากได้20องศาเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เย็นกว่าแน่นอนนะครับผมแยกกันบางทีแบบขับไปนะปัญหานี้เกิดขึ้นได้ทุกบ้านผู้ชายอย่างเราชอบแอร์เย็นๆนะผู้หญิงอาจจะแบบเฮ้ยหนาวจังเลยนะครับเขาก็อาจจะปรับแอร์ให้อุ่นกว่าฝั่งเราแค่นั้นเองนะครับผมช่องวางแก้วตรงกลางมีมาให้ครับแล้วก็มีนี่นะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับผมอยู่ครบนะครับผม เกียร์นะครับนี่นะครับด้ามเกียร์สังเกตนะไม่มีการลอกเลยนะครับผมเวลาจะเข้าเกียร์ต้องกดปุ่มด้านข้างเท่านั้นด้วยนะครับผม ถัดมามีโหมดขับขี่3โหมดนะครับ Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับใช้ทุกวันผมแนะนำนะเป็น Eco Mode ก็พออ้าวแล้วเวลาอยากเร่งแซงล่ะเวลาที่คุณ kick down ลงไปที่คันเร่งนะรับรองครับเดี๋ยวรถเร่งให้นะครับผมมันก็จะเป็นใช้เหมือน Sport Mode ชั่วคราวนะครับผมถัดมานะครับมีเปิดเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมทั้งหน้าและหลังมาให้นะครับถัดมาคือ iDrive นะครับผมนี่นะครับผมลองหมุนให้ดู smooth แน่นๆนะครับ ประเทศเรามี iDrive ปลอมนะครับผมแนะนำเวลาไปซื้อ BMW นะคุณต้องลองไปหมุนดู iDrive แท้กับ iDrive ปลอมผมเชื่อว่าคุณแบ่งแยกความรู้สึกได้ชัดเจนแน่นอนนะครับและคันนี้มี Navigator ด้วยนะครับมีแผนที่มาให้แต่ทุกวันนี้ถ้าพูดตรงๆนะคนใช้ Google Map กันเยอะมากๆแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็น shortcut ต่างๆนะ นี่นะครับ Media Navigator Map นะครับหรือจะเข้าไปดูการตั้งค่าของรถคันนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับ BMW ไม่มีสายวัดน้ำมันเครื่องก็ต้องมาดูในมอนิเตอร์อย่างนี้รวมถึงมอนิเตอร์ลมยางนะครับผมก็มีมาให้เช่นกันครับพนักเท้าแขนตรงกลางนะครับก็เป็นหนังดาโกต้าเช่นกันเปิดขึ้นมาครับ ก็เป็นที่วางของมี USB มาให้นะครับผมที่วางของแค่พอวางได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้วางได้เยอะนะครับนี่นะครับ เบรกมือยังเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันอยู่ครับ บางคนบอกว่าทุยทำไมไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผม บอกอย่างนี้แล้วกันเบรกมือก็คือเบรกมือบางคนบอกว่าชอบแบบนี้มากกว่าบางคนก็บอกว่า ชอบเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วได้ความสะดวกนะแล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ว่าเบรกมือก็คือเบรกมือนะยังไงก็มีมาให้ระบบความปลอดภัยครับคันนี้แอร์แบ็กนะครับผมให้มาครบครันแน่นอนนะครับผมถัดมาเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะแถวหลังให้ดูว่าคันนี้กว้างขวางแค่ไหนครับตามผมมาครับ ทางด้านหลังนะครับผมซีรีส์3จริงหรือเปล่าทำไมผมนั่งได้แล้วยังมี headroom เหลืออยู่ประมาณ2นิ้วนะครับผมปกติซีรีส์3ผมนั่งด้านหลังไม่ได้แน่นอนนะคันนี้นั่งได้นะแล้วอย่างที่บอกไปเบาะมันพับได้ด้วยนะสำหรับคนที่แบบบางทีไปเที่ยวนะอย่างผมไปเที่ยวผมพับเบาะลงเลยนะครับแล้วก็ให้คนทางบ้านนะครับนอนข้างหลังปูเตียงนอนยาวๆไปเลยนะครับเรามีหน้าที่ขับก็ขับไปนะครับ เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะดาโกต้าเช่นกันนะครับผมหนังเนี่ยคุณดูนะไม่มีตำหนิเลยคือหนังดาโกต้ามันแข็งแรงทนทานใช้อีก10ปีก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ครับเป็นเบาะแดงก็มีเดิน stitching นะครับผมสวยงามมีที่ล็อก ISOFIX มาพร้อมพนักเท้าแขนตรงกลางนะครับผมนี่ มีที่วางแก้วมาให้ก็มีที่วางของมาให้นะครับผมวางได้เล็กๆน้อยๆเนาะก็ไม่ได้วางได้อะไรเยอะมากนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยและช่อง DC Outlet ก็มีมาพร้อมครับ คุณสังเกตนะผมไม่ได้เอาเบาะขึ้นไปนะครับผมแต่พื้นที่ขาผมก็ถือว่าเหลือนะถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับผมถัดมาไปทดลองขับมาดู feeling กันแล้วมาดูความสมบูรณ์ของเจ้าคันนี้กันครับตามผมมาครับ มาครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันครับให้ดูกล้องมองหลังก่อน ชัดแจ๋วนะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับผม ถอยหลังให้ดู ไปครับเดินหน้า190แรงม้าไปลองเลย เลี้ยวก็ง่ายนะไม่กินเลนเลยนะครับเห็นไหมครับ ลอง อัตราเร่งโหทันใจทันใจนี่ Eco Mode นะเนี่ยลองช่วงล่างขึ้นเนินนะครับ โอ้ ถือว่านุ่มนวลดีใช้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราปรับโหมดนะมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ มาลองกัน เดี๋ยวไปลองอัตราเร่งทางตรงอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองวงเลี้ยวให้ดูนะครับ ช่วงล่างดีนะไม่มีเสียงเลยนะครับ บรรยากาศภายในรถเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะ เนี่ยถ้าคุณสังเกตนะ เวลาปรับเป็น Eco Mode แอร์มันจะ dim ลงนะครับผม ก็พูดง่ายๆนะ เรื่องแอร์มีผลต่ออัตราบริโภคน้ำมันนะครับ เพราะแอร์เราปรับเป็น auto เนาะ มาลองทางตรงกันครับ โอ้ นิ่ง ๆ เลยขับสนุกแน่นอนโหอัตราเร่งทันใจ ลองขึ้นสะพานนะ ด้วยความเร็ว 120 โอ้โห นุ่ม ๆ นิ่ง ๆ เสียงแบบ เงียบกริบ แซงวัยรุ่นกระบะนิดนึงนะครับ โอ้ก็โดยรวมแล้วรถคันนี้สมบูรณ์มาก ๆ ครับ ขับสนุกนะ แล้วก็ประหยัดด้วยเนี่ยแหละ จุดแข็งคือประหยัดน้ำมันนะครับ โอ้ perfect เลยเนี่ย บรรยากาศภายในรถเงียบมาก ที่ได้ยินเสียงลอดเข้ามานิดๆเนี่ย น่าจะเป็นเสียงยางของรถข้างๆที่วิ่งนะครับผม ดีๆ รถคันนี้ดีสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีครับ ตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า BMW 320D GT M Sport คันนี้นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าใช้สมรรถนะดีนะ ภายในกว้างขวางนะครับผม ผมก็แทบไม่เชื่อว่ามันจะเป็นซีรีส์ 3 นะครับทำไมมันกว้างขนาดนี้นะ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับผม โปรโมชั่นดีๆ เรามีให้ท่านมากมายนะครับผม โทรเข้ามาคุยกันได้ ปรึกษากันได้เช่นกันสำหรับวันนี้รบกวนช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หารถอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้ววันนี้คุณอยู่กับผมปาวิสาโตคาครับ สวัสดีครับ